อย่าเพิ่งซื้อปูน loft ไปเปลี่ยนผนังถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ เฮียเก่าอะครับ มีลูกค้ามาบ่นประจำเลย โอ้โหเฮียเก่า ผมมาซื้อสี loft ไปทำที่บ้านน่ะทำเสร็จอะโอ้โหมันมืดอะครับ มันทะมึนอะทีเนี้ยเฮียเก่ามีข้อแนะนำยังไงบ้างครับเฮียเก่าก็เลยมาทำให้เขาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร เพื่อนๆดูสิครับไอตัวที่มันโดนอะไรบังเนี่ยครับเห็นไหมครับ สีมันจะเข้มขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาสีปูน loft ไปใช้ในบ้านเนี่ยมันมีผนังมีหน้าต่างมีอะไรบังแสงเนี่ยแสงมันก็จะทึบขึ้น เวลาเลือกเราก็ต้องเลือกเฉดสีให้มันอ่อนลงนิดนึง อย่างเช่น สมมุติเราอยากได้สีเบอร์2นะครับอ่ะสมมุติอยากได้สีเบอร์2ตัวนี้เนาะเราก็เลือกสีให้มันอ่อนลงนิดนึง เวลาอยู่ภายในบ้านมันก็จะเข้มขึ้นอีกหน่อยนึงเห็นไหมครับ เพื่อนๆลองดูดิถ้าเพื่อนๆเลือกสีเบอร์3เนี่ยถ้าอยู่ภายในเนี่ยโอ้ไอ้ส่วนที่มันอับแสงนะครับ มันจะมืดตึ๊บเลยเห็นไหมครับสำหรับผนังภายนอกนะครับ เพื่อนๆอาจจะเลือกให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อนๆสังเกตดูในรูปสิครับไอ้ส่วนที่มันโดนแดดอ่ะโดนแดดบังเนี่ยสีมันจะเข้มเพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ส่วนที่มันโดนแดดเต็มๆเลยเนี่ยสีมันจะอ่อนแบบต่างกันชัดเจนมากเลยนะครับเก่าอยากจะแนะนำแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดใช้ภายนอกเนี่ยเราเลือกสีมันเข้มขึ้นอีกนิดนึงเพราะเวลาโดนแสงสีมันจะซีดลงอีกหน่อยนึงแต่ทั้งเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆแหละครับว่าชอบเข้มชอบอ่อนแบบไหน อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาเฮียเก่าสวัสดีครับ